สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง MaMaNee คชศาสตร์ค่ะ ทุกท่านคะสามลายมือวาสนาดี บุญพาวาสนาส่ง ถ้าใครมีถือว่าคุณเป็นคนที่โชคดีมากๆค่ะ เพราะถ้าช่วงเวลาอายุจรมาถึง ชั่วฟ้าจบดิน อะไรก็ต้านท่านไม่อยู่ค่ะ เพราะสามลายมือแบบนี้นะคะ เข้าขั้นเป็นเศรษฐี เตรียมตัวรับทรัพย์ รับสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนค่ะ แต่จะเกิดขึ้นกับบุคคลท่านใดนั้นขึ้นอยู่กับบุญบารมีในอดีตชาติ และบุญบารมีในปัจจุบันที่พวกท่านได้สร้างได้สะสมมา นับครั้งไม่ถ้วน มารับพลังงานดีๆกันค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยนะคะ เพราะนี่คือความเชื่อ ความศรัทธาค่ะ เส้นลายมือแบบที่หนึ่งนะคะ เป็นเส้นลายมือคนที่มีโชค ลาภลอยค่ะ หรือโดยทั่วไปนะคะ เขาเรียกว่าเส้นลาภค่ะ เส้นลาภนี้นะคะจะดูได้ง่ายมากค่ะ สังเกตบนฝ่ามือทุกท่านนะคะ จะมีเส้นหลักๆอยู่ด้วยกัน3เส้น คือเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจค่ะ เส้นลาภนี้จะเกิดขึ้นเป็นเส้นเล็กๆนะคะ ขนานไปกับเส้นชีวิตแบบนี้ค่ะ ถ้ามือท่านใดมีแบบนี้นะคะ บ่งบอกว่า ท่านมีโอกาสได้โชคลาภลาภลอยมาแบบฟุกๆค่ะ โดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ แต่จะเป็นก้อนเล็กๆ เป็นลาภจร ลาภก้อนเล็กค่ะ หรือว่าท่านอาจจะได้รับเรื่องราวดีๆ เข้ามาในชีวิตค่ะ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่งการงานที่ดีขึ้นค่ะ มีเงินเดือนที่เพิ่มมากขึ้น หรืออะไรที่ดีๆ เข้ามาในตัวท่านค่ะ เป็นเรื่องราวที่ดีนะคะ เกิดกับตัวท่านค่ะ เส้นลายมือแบบที่สองค่ะ เส้นลายมือของคนได้ลาภ ได้ความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ท่านตั้งใจทำไว้ แล้วก็เกิดความสำเร็จเข้าสักวันหนึ่งถึงขั้นเป็นเศรษฐีได้เลยนะคะ พอใจในสิ่งที่ท่านได้รับได้ทำ เพราะว่าเส้นนี้นะคะ เกิดขึ้นที่เส้นชีวิตที่ตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ ตั้งขึ้นตามแนวเส้นชีวิต ถ้าช่วงอายุจรเวียนมาถึง ท่านจะได้รับโชคลาภร่ำรวยเงินทองความสำเร็จ กับสิ่งที่ท่านตั้งใจไว้ค่ะ เพราะว่าเส้นนี้นะคะ เป็นเส้น V Victory ที่ตั้งขึ้นเล็กๆ ตามแนวเส้นชีวิตแบบนี้นะคะ Victory ก็คือความชนะความสำเร็จความโชคดีความสำเร็จความร่ำรวยเงินทอง อย่างแน่นอนค่ะ เข้าขั้นเป็นเศรษฐีได้เลยนะคะ ถ้าใครมีบุญบารมีมากพอค่ะ เส้นลายมือแบบที่3ค่ะ วาสนาดีวาสนาเศรษฐี มีทรัพย์มากค่ะ เป็นเส้นลายมือที่ทุกคนต้องการอยากจะมีบนฝ่ามือค่ะ เพราะว่าเป็นเส้นลายมือของนักธุรกิจเศรษฐีมีอสังหาริมทรัพย์มาก เส้นที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากจะมีบนฝ่ามือแน่นอนค่ะ เพราะหลายท่านไม่มีก็จะไปให้หมอนะคะสักลายมือให้ แล้วก็จะได้เป็นเศรษฐีกับคนอื่นเขาบ้าง แต่ว่าเส้นนี้นะคะ ถ้าเกิดขึ้นกับเจ้าชะตามือที่เกิดขึ้นจริงๆ โดยไม่ได้ไปสักหรือไปทำให้มันเกิดขึ้นมานะคะ จะมีอานุภาพในการทำอะไรก็แล้วแต่ก็จะประสบความสำเร็จค่ะ เพราะว่าขึ้นจากสิ่งที่ตัวเองได้สร้างได้ทำได้เพียรบารมีมา แล้วเส้นเส้นนี้นะคะ เกิดขึ้นจากสิ่งที่ตัวเองได้สะสมมา ไม่ว่าจะเป็นการงานหน้าที่ความซื่อสัตย์หรือความพยายามอะไรที่ตัวเองได้ทำอยู่ เส้นนี้ก็จะปรากฏขึ้นมาน้อยมากนะคะ ที่คนจะมีเส้นนี้ขึ้นมาพร้อมๆกันทั้ง3เส้นค่ะ ก็คือเส้นแรกนะคะ เส้นวาสนาที่ขึ้นมาจากตำแหน่งไหนก็แล้วแต่นะคะ เส้นวาสนาจะขึ้นมาจากเส้นชีวิต ส้นมือ หรือว่าเนินวิปริต หรือว่าตรงไหนก็แล้วแต่นะคะ แล้วปลายของเส้นวาสนานั้นไปหยุดที่เนินเสาค่ะ เนินเสาก็คือใต้บริเวณนิ้วกลางนะคะ ของนิ้วของเราข้างใดข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็ผ่านมาหยุดอยู่ที่บริเวณเนินเสาหรือเลยผ่านเส้นใจขึ้นไปนะคะ หรือว่าเส้นมาหยุดอยู่ที่เส้นใจก็ได้ ถือว่าเป็นเส้นวาสนาที่ดีมากๆค่ะ เส้นวาสนาเส้นที่2นะคะ เกิดจากเส้นธุรกิจ การงานที่ท่านลงมือทำ ทำด้วยตัวเองนะคะ แยกออกมาจากเส้นวาสนาหลัก ไปหยุดอยู่ที่เนินพุธค่ะ อยู่ใต้บริเวณนิ้วก้อยนะคะ บริเวณนี้เขาเรียกว่าเนินพุธค่ะ เส้นนี้ขึ้นไปแบบสวยๆ ไม่มีเส้นตัด ไม่มีอะไรมาขัดขวางธุรกิจของท่านที่ลงมือทำนั้นมีแต่ความสำเร็จ ร่ำรวยรุ่งโรจน์เงินทองที่ท่านตั้งใจไว้ จะประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไปค่ะ เพราะว่าเส้นนี้นะคะ เหมือนกับเส้นวีที่หงายขึ้นตัวใหญ่ตัวโตๆในมือของท่านที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นได้ลอยๆนะคะ ทุกอย่างต้องเกิดจากการสะสมและความสำเร็จที่ท่านทำมา ก็คือตัว V V หงายใหญ่ๆบนฝ่ามือ Victory คือความสำเร็จความโชคดีในชีวิตในธุรกิจที่ท่านได้ทำค่ะ และเส้นที่3ยิ่งตอกย้ำเลยนะคะว่าท่านยังมีชื่อเสียงเกียรติยศความสำเร็จความเป็นที่นับหน้าถือตา ไม่มีใครไม่รู้จักท่านค่ะเพราะว่าเส้นนี้คือเส้นวาสนา ที่พุ่งไปยังเนินอาทิตย์ค่ะ พุ่งไปยังเนินอาทิตย์อยู่บริเวณใต้นิ้วนางนะคะ สวยๆเลยไม่มีเส้นตัดไม่มีเส้น อะไรที่มาขัดขวาง บ่งบอกแก่เจ้าชะตาว่าสิ่งที่ท่านทำอยู่ไม่ว่าจะการงานการเงินความโชคดีความสำเร็จความร่ำรวยทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะมีทรัพย์มีโชคมีเกียรติยศมีเกียรติที่ทุกคนรู้จักท่านนะคะมีชื่อเสียงร่ำรวยเงินทอง มีเงินใช้จ่ายคล่องมือไม่ขัดสนค่ะ เป็นคนที่มีเกียรติมี ชื่อเสียง นะคะในการงานในสิ่งที่ท่านทำอยู่ทุกคนรู้จักท่านค่ะ เพราะเส้นนี้เป็นเส้นวาสนาที่พุ่งมาจากเส้นวาสนาหลักแล้วพุ่งเข้าไปหาที่เนินอาทิตย์ขึ้นไปสวยๆแบบนี้นะคะทุกอย่าง3เส้นนี้ที่เกิดขึ้นนะคะไม่ใช่เกิดขึ้นลอยๆนะคะทุกท่าน เกิดขึ้นจากบุญบารมีจากท่านที่ได้สร้างได้สมได้สะสมมา ทุกอย่าง ท่านต้องเป็นคนดีท่านต้องซื่อสัตย์ท่านจะปฏิบัติในสิ่งที่ท่านทำอยู่ในการงานในเรื่องใดๆก็แล้วแต่ที่ท่านได้ทำนะคะทุกอย่างจะเกิดขึ้นมา จากลายมือที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ3แบบที่เราเห็นบนเส้นลายมือแบบนี้นะคะแบบที่1แบบที่2แบบที่3 3แบบนี้เส้นลายมือวาสนาดีบุญพาวาสนาส่งค่ะดวงดีดวงรวยพกพาวาสนาแบบจัดเต็มจัดเต็มมากๆค่ะเกณฑ์เช่าชะตาบอกเลยว่าไม่มีวันจนค่ะยังไงก็ต้องมีเงินมีทองมีอะไรใช้ไม่ขัดสนอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าเกณฑ์เป็นวาสนาเศรษฐีแน่นอนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะเพราะนี่คือความเชื่อความศรัทธาค่ะ ถ้าคลิปนี้ชอบฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ